โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะผม และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Timberborn นะครับผม part ที่ 4 กันแล้วนะครับผม จาก part ที่แล้วที่ อาณาจักรบีเวอร์ของเรานั้นได้ล่มสลายไป อ๋อกล่องเบอร์รี่เหรอกล่องเบอร์รี่ โอเคสำหรับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้าง นี่ก่อนสร้างบ้านบีเวอร์ให้เสร็จ หลัง คราวก่อนเราใช้กี่หลังวะ จะพอ5หลังไหมประมาณ5หลัง ถ้าจำไม่ผิดนะก็ จะสร้างไอ เสาวิจัยอ่ะ มันไม่ใช่เสาหรอกมันเป็นโรงงานวิจัยนี่ อินเวอร์เตอร์นะครับผม ไว้วิจัย อันนี้เป็นโซนน้ำ โซนพืชผัก ตามมาโซนวิจัยเราก็จะอยู่ฝั่ง นี้นะ ถ้ามันติดกับ ไอศาลากลางเรียกศาลากลางแล้วกัน งั้นเราเอาศูนย์วิจัยเราไว้ตรงไหน แถวนี้ก็ได้ แล้วเราก็ ทำถนนแล้วกัน โอเคประมาณนี้น่าจะ พอแล้วอันนี้น้ำเต็ม ตอนนี้บีเวอร์เขาทำอะไร อ๋อเขาสร้างฟาร์มเฮาส์เราอยู่ นิดเดียวแล้วเราก็จะมี บีเวอร์มาปลูกพืชผักผลไม้แล้วจากประสบการณ์ save ที่แล้วนะครับผมที่ล่มจมไปเพราะ ขาดน้ำนั่นเอง แหมขยันขันแข็ง ไม้ตรงนี้ก็น่าจะ พอไหมวะเนี่ย อีกที่ เราต้องรีบวิจัย แล้วเราก็ทำบันไดขึ้นมาตรงนี้ ให้เขามาเก็บตรงนี้ได้ เป็น อาหารเราจะได้มีอาหารเยอะๆโอเคตอนนี้ก็ได้ยัง เอ้ย ยังไงเขากำลังทำเลย ครบ ตอนนี้ก็มีเข้ามาทำงานนะ เรา เนี่ย อีก พนักงาน เพิ่มเข้าไปได้ไหม อ๋อ จริง อ๋อเราเป็นกำหนดงานให้เขาได้นะ แต่ทำไม กำหนด แล้วอันนี้ไม่มีไม้ ในสต็อกเลย ตัวเลทในสต็อก เดี๋ยวนะทำไมไม่ นี่ไงใช้คนนี้ไม่ได้หรอ เอาคำซะละ มีพอไหมวะเนี่ย พนักงาน ตอนนี้นะครับผมในหมู่บ้าน เรามี กระรอกแบบผู้ใหญ่มี8ตัวแล้วก็มีเป็นเด็ก3ตัว รอเขาโตไหม ก็ต้องรอเนาะทำได้ ส่วน นี่คือ small เป็น small warehouse นี่เป็น farm house งานรอ
Bari.
ปั๊ม home base
Bari.
เจ center เขายังไม่โตกันนะ มันไม่งาน
In bajimugori.
แล้วก็ไม่มีตัวไหน ว่างงานเลย
Bari man uya.
นี่
In barguero moru.
วะ
Bari.
เนี่ยมีแต่ ตัวมีงานทำ
In barguero moru.
ถ้าเขาไม่มีเขาก็น่าจะเข้ามาในนี้ โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้ก็เป็นตอนเช้า เอาแล้วเอ้ย
In barguero moru.
อ๋อนึกว่าหลับอะไรวะ แล้วทำไมเขาเอ้ยไง เอา นี่มีตัวที่เขามาทำไอ้นี่แล้ว ก็แสดงว่านั่นไง เด็กนั้นมีโตมาตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อายุ6 5โอเคอีกนิดเดียว อีกแค่ปีเดียว แค่ปีเดียว ก็โต โอเค ไม้นี่มัน จะต่างกับไอ้นี่ไหมวะ ว่ามันเป็นแค่รูปร่างเฉยๆอันนี้ผมไม่แน่ใจ มีบันไดด้วย เป็น slope แค่บันได slope นี่ไงตรงนี้ก็มีไม้ด้วยต้องสร้างสะพาน แต่มันต้องเดินไกลอ่ะ จะคุ้มไหมวะ โอเคก็แต่ นี่ไงอีก2ท่อนเสร็จพอดี เอ้า อ๋อนึกว่าโตแล้ว แต่ว่าเห็นเดิน ไง สร้าง ส่วน เจ้าตัวเดียวแต่ ตัวหนึ่งเราจะเอามาใส่ในนี้ ก็ต้องรอเขาโตอันนี้เป็น quest เหรอใช่ไหม เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นเหมือน status ตารางงานอะอันนี้คืองานในฟาร์มเฮาส์ มี1คน ใน อันเนี้ยไอเบอร์รี่อะหาอาหารมี1คน อินเวอร์เตอร์ก็คืออันนี้ ไอแลบของเราเนี่ยไม่มี แล้วก็อะไรเนี่ย หาไม้เหรอ พนักงานหาไม้ก็ งั้นเราลดอันนี้ไปคนหนึ่งแล้วกันให้เขาเข้าไปในอินเวอร์เตอร์ โอเค เพื่อจะได้เริ่มวิจัยกันต่อเลย ส่วนไอ้นี่ก็ ต้องรอมันโตนะ คิดว่า น่าจะมีทาง เราน่าจะรอด เพราะอาหารเราก็ มี ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ มั้ง ผมว่ารอดแหละ ว่าอาหารมันก็มี แล้วเราก็ปลูกไว้ด้วย เทปนี้ รอบนี้เรา จะไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่2 แต่มุมนี่สวยแฮะ ปั๊มน้ำเรามีอันเดียว เราจะไม่สร้างเพิ่มหรอก เพราะว่าน้ำเรามีใช้เรื่อยๆ น้ำเต็มอีกต่างหาก งั้นเราสร้างปั๊มน้ำ ก็มันว่าง เนี่ย ตอนนี้ไม้ก็มีเยอะ เราสร้างอะไรดีทั้งนั้น มีแล้ว บ้านนี้ เราทำบ้านต่อ โอเค งั้นเรา รีเวอร์เขาทำบ้านเลยแล้วกัน นี่ จัดการซะ ตอนนี้ค่า science point เรามี3แล้ว เราต้องเก็บเท่าไหร่วะถึงจะได้ เนี่ย 70 เราจะได้ wooden stair นั่นแหละ เป็นบันได ก็เป็นขั้นบันไดอะเอาไว้ไต่ขึ้นด้วย อันนี้เป็นแพลตฟอร์ม น่าจะเอาไว้ข้ามน้ำ เราจะทำ ถ้าผมจะทำนะ แพลตฟอร์มเราน่าจะทำไว้ตรงนี้ มันตรงไง นั่นแหละเหตุผลแค่นั้น <laughs> เพราะว่ามันตรง แล้วก็ ใช่ เราโตกันหรือยัง เราจะทำยังไงให้ กระรอกเพิ่มอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กระรอก เวอร์ ให้ได้มีเพิ่ม เราจะทำยังไงวะ เอ้า เดี๋ยวนะ นี่ก็มี slope นี่ แสดงว่าขึ้นไปได้เนี่ย เราไม่ต้องสร้าง เอาเพิ่งจะเห็นอ่ะ ก็แสดงว่าข้างบนนี้ก็ขึ้นไปได้ เดี๋ยวเราขอหาอีก นี่ไง แถวๆนี้ นี่ไงเบอร์รี่ เขาขึ้นมาเก็บได้นะเนี่ย แต่เรากำหนดขอบเขตเขาได้ไหม อ๋อ เดี๋ยวนะ หรือว่าเขาจะเก็บแค่ใน เอาชิบหายแล้วตรงนี้ เฮ้ย เรากำหนดเนี่ยเขาไม่ได้หรอ เราก็คงต้องปลูกแล้ว ตอนนี้ ทำอีกแล้ว เอ๊ะ แล้วมันอัปเกรดได้ไหมอะ เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวค่อยดูอีกแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็รอ เออใช่เราก็เอาไปสร้างอีกอันนึงไว้ ใช่ไหม ก็สร้างไว้สักตรง แล้วเขาก็จะเดินได้ นะ ให้เราสร้างไว้ข้างบน ก็เป็นทาง ว่าก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ทำงานต่อ วลีพวกนี้ก็น่าจะมีให้เก็บเรื่อยๆมั้ง ก็โตเรื่อยๆนะ เท่าที่ดู อะไร ไง ก็ยังพอมีให้เก็บก่อนรอ ไอ้แครอทกับมันฝรั่งของเรา ตอนนี้เราต้องสร้าง อะไรล่ะที่ก่อน เป็นที่ย่าง มันฝรั่ง เฮ้ยได้บ้านสองหลังแล้วนี่ แล้วมีโตมานี่ไงโตเพิ่มแล้วตัวหนึ่ง แล้วเข้าไปทำอะไรวะ ลัมเบอร์ไม่ใช่ลัมเบอร์แจ็ค ไปห้อง เขาไปไหนวะ เฮ้ยตัวหนึ่งไปไหน นะ อินเวอร์เตอร์เรามีแล้ว นี่เรามีแล้ว warehouse ตอนนั้น เรา ดึง อ๋อเราดึงจากนี่มาใส่ตรงนี้ ส่วน warehouse คือเขาโตหรือเปล่า โอเค ครบไหมเนี่ย 3อันนี้เป็น5 6 8 9อันนี้คือไม่มีงานอ๋อเขาไม่มีงานนี่ไงเขานั่งอยู่นี่ เขาก็เพิ่มเข้าไป
Maribaragari.
ใช่ไหมตัวนี้ไหม ใช่แหละ แล้วทำไมเขาไม่ทำงาน ได้5แล้ว ล็อกไม่มีไม้ก็กำลังตัด อาจจะกำลังหมดทำ ยังไม่มีไม้อันนี้มีอันเดียว เขาไม่มีไม้หรือเปล่าเขาก็เลยไปนั่ง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย construction นะ ก็สร้างไม่ได้เนี่ยมันยังไม่มีไม้เลย ได้แค่รอตอนนี้ เราคงต้องรอต่อไปนะครับผม อันนี้เขาก็รอ มันโต เราจัดงานให้เขาได้ไหม อ๋อ จัดไออะไรล่ะสวนเป็นพืชผัก เพื่อให้เขาไปทำแครอท ทำเกี่ยวกับการปลูก ใช่ไหมอันนี้คือเก็บเกี่ยวไม่ใช่ เขาสร้างไม่ใช่เขาสร้างเขาอะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาตั้งค่ามาให้ก็เอาค่านี้แหละ นี่คืออะไรวะ Global View อ๋อ มันว่าเป็นเมือง เป็น ศาลากลางดีกว่านะที่เรามี ศาลากลางอยู่อันเดียว อยู่ที่เดียว อันนี้ได้3หลังละ แล้ว3ตัว3 9ประชากรเรามี11ก็4หลังพอ ก็จะเหลือคนหนึ่ง เหลือไว้อีกคนหนึ่ง เอ้ยอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีมาเพิ่มหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงแค่ตรงนี้มี เป็นขั้นอีกแล้ว สร้างไป จะสร้างไว้ได้ถึง เท่าไหร่วะนี่ เอ้ยตรงนี้เป็นขั้นลงมาเฉยๆไม่มีอะไรนี่ไงพวกนี้ก็โตเรื่อยๆว่าอาหารก็น่าจะพอมีอยู่แล้ว ก็เราจะสร้างอีกอัน เป็นอีก ก็ได้5ครบละจากนั้น ก็น่าจะสร้าง เอ้ยไม่ใช่เป็นไซแอน เป็นอินเวอร์เตอร์มีอีกสักอันหนึ่งไหม ตั้งไว้เนาะเรา วางบูปรินไว้ แล้วก็สต็อปเอาไว้ โอเค ให้เขามาโฟกัสที่ก่อนจากนั้น พอเราได้อันนี้สอง คน สองตัวคือพอเราได้2ตัวแล้ว เล่มก็จะขึ้นไปขึ้น ตามเขา อันนี้คืออ๋อสถานะในบ้าน อยู่ในบ้าน9ตัว ไม่มีบ้าน2นี่คืออ๋อนี่ไงเราดูตรงนี้ก็ได้นี่หว่าสังเกต มีประชากรบีเวอร์ทั้งหมด11ตัว เป็นเด็ก1เป็นผู้ใหญ่10ก็เพิ่งจะเห็นที่จริงมันก็บอกนานแล้วแหละแต่เพิ่งจะดู โอเคดีโอเคแล้วตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอรุณที่สดใสยังไงล่ะบีเวอร์ตัวนี้ก็ ทำงานอย่างขยันขันแข็งเขาอายุ10นะ10ปีแล้วกันได้เป็นปีเพราะเขาเป็นบีเวอร์
Belemodamari.
เขาชื่ออะไรเป็นสูตร ใช่ เขาอยู่ในเป็นบ้านนะครับผมบ้านไม้ ล็อก เดินนี่แหละใน cabin เป็นล็อกเป็น cabin อันนี้คือ ทำงานที่ ไหนให้ แครอทเรา40ส่วนอันนี้ก็คือ30มากนะ30อ้าวทำเสร็จแล้วนี่ ก็ต่อด้วยอันนี้เลยได้อีกอันนึง แล้วก็สร้างเป็นถนน ประมาณนี้ ป่าไม้รู้สึกว่าจะหายเยอะแล้วฮะ ตรง 5% 70ก็บอกด้วยเนี่ยเยอะดี นี่ไงทำเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ไม่มีด้วย จากร เราก็ยังมี11เหมือนเดิม เขาโตแล้วนี่ตัวหนึ่งเขาโตแล้ว นี่ไงว่างงาน1ตัว เราไม่ใส่ฟาร์มเฮาส์หรอกเขาตัวเดียวเขาก็ไหวเราจะเอามาใส่ อินเวอร์เตอร์นะครับผม เขาทำงาน ให้ เขาผลิต sand point ให้กับเรา แกเลย ได้4ท่อนแล้วตอนนี้เราขาดอีกเยอะแยะ ขาดท่อนไหน นี่ตอนนี้เขาทำอะไร
Honumi nai.
อ๋อเขามาเอาเขามากินน้ำ ใช่ไหม ใช่แหละ ปั๊มน้ำอย่างขยันขันแข็ง อ๋อ น้ำนี่เยอะนะ น้ำไม่ขาดนะแต่เราขาดอาหาร เอ๊ะตรงนี้เราก็ทำลายได้นะ ก็แต่มันสร้างไอ้ที่ได้ปะ สร้างได้ปะวะ เป็นเขื่อนอะ เขื่อนกักเก็บน้ำ สร้างสักตรง น้ำมันไหลมาจากด้านบนนะ แล้วเราก็จะเอา ตรงนี้ไหม ถนนนี่เลยคลองเนี่ย ปิดแม่งเลย ทำเป็นเขื่อน ไม่สิเราต้องปิดตรงนี้ ไง ตรงนี้ก็ มีเป็นลึกแฮะไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้นะ บีเวอร์เขาต้องสร้างเขื่อนนะครับ ตุนน้ำไว้สักหน่อย สักหน่อยแล้วกัน แต่สร้างเสร็จยังเรา ได้10 11แล้ว อีกท่อนหนึ่งอะ นี่ไงกำลังมา อะไร แนวโอเค ก็น่าจะเอามาใส่ เอ้ยมันพอแล้วมัน เอาเข้าไปเก็บ อ่ะตอนนี้เขากำลังสร้างละ ร้อยตอนนี้ก็ไม่มี สร้างงานนะ ก็ทำไมคนนี้เอ้ยตัวนี้เขามานั่งเศร้าวะเนี่ย
Telemodumari.
บูนูเหรอ ชื่อบูนูเหรอ เขาหิว แล้วทำไมไม่ไปกินข้าวเยอะ นี่ nothing ครับผม คืออะไรวะเนี่ยเอาแมททีเรีย nothing ไม่อะไรเลย แล้วก็เรามี เรียกเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วกัน2ตัวแล้วจังหวะนี้ รับรองว่า Science Point เราต้องขึ้นรัวๆอย่างแน่นอนนะ โอเคนะครับผมสำหรับเกมTimberborn part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเอาไว้ก่อน เพราะว่า มันก็ เลยเวลามานานแล้วไม่ใช่เลยเวลา ไม่ใช่ อะไรละไม่ใช่เลยเวลามานานพูดอะไรของผม ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผม คลิปละ20นาทีประมาณนี้ พอดีนะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับคลิปหน้านี่ว่าจะ ได้สะพานเอ้ยน่าจะได้ ทำสะพานนั่นแหละอันนี้ เราก็มี น่าจะได้ทำสะพานนะผมข้ามฝั่งนี้ ประมาณนั้น คิดว่านะคิดว่าเป็นแผนในอนาคตละกันก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดี ครับ